นิทานชาดกรวมสุดยอดเรื่องเล่าในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า มรดกอันล้ำค่าที่ช่วยส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ให้ฝังรากลึกลงไปในจิตใจของเด็กยุคใหม่ หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ในปัจจุบัน ทำให้เด็กและผู้ใหญ่ในปัจจุบันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง รู้สึกละอายใจต่อการทำความชั่วและหันมาประพฤติปฏิบัติแต่ในสิ่งที่ถูกต้องอันดีงาม เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานชาดกเรื่องแพะรับบาป มตกะภัตตชาดก เป็นนิทานชาดกว่าด้วย สัตว์ไม่ควรฆ่าสัตว์นั่นเองค่ะ ณ เมืองพาราณสี มีอาจารย์ผู้รู้ท่านหนึ่งเกิดความคิดอยากจะบูชายัญ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว จึงได้สั่งให้ลูกศิษย์นำแพะไปอาบน้ำทำความสะอาดที่ริมแม่น้ำ ก่อนจะประดับด้วยดอกไม้และเครื่องหอมต่างๆเพื่อเตรียมบูชายัญ ระหว่างที่รออาจารย์มาทำพิธีนั้น แพะซึ่งถูกประดับประดาด้วยมาลัยจู่ๆก็หัวเราะขึ้น แต่สักพักก็กลับร้องไห้ สร้างความประหลาดใจให้แก่เหล่าลูกศิษย์ยิ่งนัก ดังนั้นลูกศิษย์คนหนึ่งจึงถามขึ้นมาว่า เกิดอะไรขึ้นหรือ ทำไมเจ้าจึงร้องไห้และหัวเราะเช่นนี้ แพะเลยตอบไปว่า ข้าจะตอบปัญหานี้ต่อหน้าอาจารย์ของเจ้าเท่านั้น เหล่าลูกศิษย์จึงพาแพะไปพบกับอาจารย์ และเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับอาจารย์ฟัง อาจารย์จึงหันไปถามแพะด้วยคำถามเดียวกับที่ลูกศิษย์ได้ถามไป และแพะก็จึงตอบว่า เมื่ออดีตชาตินานมาแล้ว ข้าเคยเกิดเป็นพราหมณ์ผู้มีความรู้เช่นเดียวกับท่าน และได้ฆ่าแพะตัวหนึ่งเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติ กรรมนั้นจึงทำให้ข้าต้องถูกตัดศีรษะถึง 499 ชาติ มาชาตินี้เป็นชาติที่ 500 ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายที่ข้าจะชดใช้กรรม ข้าจึงหัวเราะดีใจที่จะได้พ้นทุกข์จากการชดใช้กรรมเสียที แต่ที่ข้าร้องไห้ก็เพราะสงสารท่านที่จะต้องมาชดใช้กรรมโดยการถูกตัดศีรษะเหมือนกับข้าไปอีก 500 ชาติ เมื่ออาจารย์ได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจว่าจะไม่ฆ่าแพะ เพราะเกรงกลัวบาปกรรม ทั้งยังสั่งให้ลูกศิษย์คอยอารักขาแพะตัวนี้ไม่ให้ถูกตัดศีรษะอีกด้วย แต่แพะก็ได้พูดขึ้นว่า ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก กรรมที่ข้าทำเป็นบาปหนักหนานัก ไม่มีใครสามารถช่วยข้าให้หลีกพ้นจากกรรมนี้ไปได้แน่ แต่อาจารย์ก็ยังยืนยันคำเดิม โดยสั่งให้ลูกศิษย์คอยคุ้มครองแพะเหมือนเงาตามตัวเลยทีเดียว เจ้าแพะเมื่อเป็นอิสระก็เริ่มออกหากินใกล้ๆหมู่บ้าน โดยมีเหล่าลูกศิษย์ตามดูแลระหว่างที่มันกำลังชะเง้อคอยกินใบไม้ จู่ๆก็มีฟ้าผ่าลงมาที่แผ่นหินใกล้ๆกับที่แพะยืนอยู่ เศษแผ่นหินจึงกระเด็นมาตัดคอแพะที่กำลังชะเง้อคอกินใบไม้ จนศีรษะของมันนั้นขาดออกไป สร้างความตกใจให้แก่ลูกศิษย์และชาวบ้านบริเวณนั้นเป็นอย่างยิ่ง รุกขเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่บริเวณนั้นจึงได้ปรากฏกายขึ้น และสั่งสอนชาวบ้านรวมทั้งเหล่าลูกศิษย์ให้ตั้งอยู่ในศีลธรรม ไม่เบียดเบียนหรือทำร้ายผู้อื่น เพราะจะทำให้ได้รับผลกรรมอย่างหนักหนาสาหัสทั้งในนรกและโลกมนุษย์ เหมือนกับแพะซึ่งโดนตัดศีรษะ เหล่าชาวบ้านเมื่อได้ฟังรุกขเทวดาเทศนา ก็พากันต่างอยู่ในศีลธรรมและไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นตราบจนสิ้นชีวิต ข้อคิดจากนิทานชาดกเรื่องนี้ ผู้ที่คิดเบียดเบียนหรือทำร้ายผู้อื่นย่อมไม่สามารถหลีกหนีผลชั่วที่ตัวเองทำไว้ได้ กาลครั้งนั้นรุกขเทวดาก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะ